สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยจุดเริ่มต้นถือเป็นช่วงเวลาที่เอ่อสำคัญที่สุดเลยนะคะ การตัดสินใจเรื่องพื้นฐาน อย่างเช่น รูปทรงอาคาร หรือการวางทิศทางในช่วงแรก ๆ เนี่ยมีผลกระทบเยอะมากๆ ต่อโครงการทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรียกว่าเป็นการวางรากฐานที่ถ้าผิดพลาดไปเนี่ยเอ่ออาจจะแก้ไขยากในภายหลังเลยนะครับ
แล้วความท้าทายหลักๆ ก็คือ ช่วงสำคัญขนาดนี้กลับเป็นช่วงที่เรามักจะมีข้อมูลน้อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลที่แม่นยำมันน้อยมาก สถาปนิกส่วนใหญ่ก็เลยต้องเออพึ่งพาสัญชาตญาณหรือประสบการณ์ หรือบางทีก็กฎเกณฑ์ง่ายๆไปก่อน
ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรืออาจจะต้องกลับมาแก้กันยกใหญ่
ใช่ครับ พอได้ข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นทีหลัง ก็อาจจะต้องรื้อแบบกันเลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยลดช่องว่างตรงนี้ได้เยอะเลยนะคะ อย่างแนวคิดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือการนำข้อมูลมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญตั้งแต่ต้นๆเลยครับผม ยกตัวอย่างผ่านเครื่องมืออย่าง Snaptrude ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนการคาดเดาให้เป็นการตัดสินใจที่อิงกับข้อมูลจริง ๆ ได้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือการเอ่อบูรณาการเครื่องมือวิเคราะห์เข้าไปในกระบวนการออกแบบเลย ไม่ต้องรอทำโมเดลเสร็จแล้ว ค่อยส่งไปวิเคราะห์แยกต่างหาก
อ๋อ คือทำไปพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ครับ นึกภาพตามว่าขณะที่เรากำลังร่างแบบกำลังปรับเปลี่ยนรูปทรง เราก็เห็นข้อมูลสำคัญสำคัญมันโชว์ขึ้นมาทันที แบบว่าเรียลไทม์เลย
การมีข้อมูลเรียลไทม์นี้เองที่น่าจะเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเยอะเลยนะคะเอ่อลองขยายความเรื่องเครื่องมือวิเคราะห์ที่ว่าหน่อยค่ะ ในข้อมูลที่เราได้มา มีพูดถึงการวิเคราะห์พื้นที่ อัตราส่วนพื้นที่หรือ เอฟ เอ อาร์
ครับผม
เอฟ เอ อาร์ แล้วก็การศึกษาเรื่องแสงแดดและเงาด้วย สิ่งเหล่านี้มันช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้นในช่วงเริ่มต้นได้ยังไงบ้างคะ
อย่างการวิเคราะห์ เอฟ เอ อาร์ หรืออัตราส่วนพื้นที่อาคารรวมต่อพื้นที่ดิน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ ปกติเราอาจจะต้องออกแบบไปสักพัก แล้วค่อยมาคำนวณว่ามันเกินข้อกำหนดกฎหมายหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ต้องมาเช็คทีหลัง
แต่ด้วยเครื่องมือแบบ Snaptrude เนี่ย ค่า เอฟ เอ อาร์ มันจะอัปเดตทันทีเลยที่เราปรับแก้โมเดล สาม มิติ
อ๋อ เห็นเลยนะตอนนั้น
เห็นเลยครับ ทำให้รู้ได้เลยว่าการออกแบบนั้นๆน่ะมันสอดคล้องกับกฎหมายไหม หรือใช้ประโยชน์ที่ดินได้เต็มที่หรือยัง ก่อนที่จะลงรายละเอียดไปมากกว่านี้อีก
เข้าใจแล้วค่ะ คือช่วยให้ไม่เสียเวลาไปกับเอ่อพัฒนาแนวคิดที่ไม่สามารถสร้างได้จริงตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องการศึกษาแสงแดดเงานี่ล่ะคะ มีประโยชน์แบบเรียลไทม์ยังไงบ้าง
การศึกษาแสงแดดเงาแบบเรียลไทม์นี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เราสามารถหมุนโมเดลดูได้ทันทีเลยว่า ในแต่ละช่วงเวลาของวัน หรือแต่ละฤดูกาลน่ะ แสงแดดจะตกกระทบอาคารยังไง เกิดเงาตรงไหนบ้าง
อืมทำให้เห็นภาพชัดเจน
ชัดเจนมากครับ ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องการวางแนวอาคาร การออกแบบช่องเปิด หรือแม้แต่การเลือกใช้วัสดุกรุเปลือกอาคาร ได้เหมาะสมตั้งแต่ต้นๆเลย
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน หรือสร้างสภาวะน่าสบายภายในอาคาร
ใช่ครับ โดยที่เราเห็นผลลัพธ์ของการปรับเปลี่ยนได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอ render นานๆ หรือส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์แยก
มันเหมือนกับการมีผู้ช่วยคอยให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเรื่องการคำนวณพื้นที่หรือปริมาณวัสดุต่างๆ ก็ทำได้อัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปเปิด Excel คำนวณแยกแล้ว
ใช่ครับ นั่นเป็นอีกข้อดีใหญ่เลย การคำนวณพื้นที่ใช้สอยแต่ละประเภท หรือแม้แต่การประมาณปริมาณวัสดุเบื้องต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติตามโมเดลที่เราสร้างเลยครับ
โห สะดวกมาก
ครับ ลดความผิดพลาดจากการเอ่อป้อนข้อมูลซ้ำซ้อน แล้วก็ลดเวลาที่ต้องสลับไปมาระหว่างโปรแกรมทำให้กระบวนการออกแบบมันลื่นไหล แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยครับ
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ ในการทำงานจริงนะคะ แต่มีคำถามนิดนึงค่ะ การที่เรามีข้อมูลตัวเลขพวกนี้เข้ามาตั้งแต่ต้น ๆ เลย มันจะทำให้เรามุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพมากไป จนอาจจะเอ่อไปจำกัดการสำรวจความคิดสร้างสรรค์ หรือศิลปะในการออกแบบหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้กลับเอ่อช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
เพราะว่ามันช่วยจัดการกับข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ กฎหมายหรือประสิทธิภาพพลังงานได้อย่างรวดเร็วไงครับ
อ๋อ พอรู้ข้อจำกัดเร็ว ก็ต้องไม่ต้องเสียเวลาไปกับทางที่ผิด
ใช่ครับ สถาปนิกก็เลยมีเวลาและพลังงานเหลือ ไปใช้กับการสำรวจทางเลือกในการออกแบบที่มันเป็นไปได้จริงมากขึ้น สามารถเปรียบเทียบแนวคิดหลายๆแบบได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ประกอบ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก
แทนที่จะเสียเวลาไปกับแนวคิดที่สวยงาม แต่สร้างไม่ได้จริง หรือไม่คุ้มค่า
ถูกต้องครับผม
อ๋อ เข้าใจมุมมองนี้แล้วค่ะ คือแทนที่จะจำกัดมันกลับช่วยเคลียร์ทาง ให้ความคิดสร้างสรรค์ได้โลดแล่นในกรอบที่เป็นไปได้จริง แถมข้อมูลเหล่านี้ยังเอาไปใช้ในการนำเสนอต่อลูกค้าได้ด้วย ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่เลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก ข้อมูลมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในการออกแบบไปเลย ไม่ใช่แค่ตัวเลขแห้งๆ ในรายงานตอนท้าย
ทำให้ลูกค้าเข้าใจที่มาที่ไปของการตัดสินใจได้ดีขึ้น
ครับผม แล้วก็มั่นใจในแบบที่เรานำเสนอมากขึ้น ลดความขัดแย้ง หรือการปรับแก้ใหญ่ ๆ ในภายหลังได้เยอะเลยครับ
สรุปได้ว่าการเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการออกแบบเนี่ยช่วยให้สถาปนิกทำงานอย่างเชาญฉลาดขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงจากข้อผิดพลาด ราคาแพงที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ นับเป็นการยกระดับกระบวนการทำงานจริง ๆ ครับ
เป็นการเปลี่ยนผ่านกระบวนทัศน์ที่สำคัญเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะพึ่งพาสัญชาตญาณประสบการณ์เป็นหลัก มาสู่ยุคของการออกแบบที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือ Data Driven Design
ใช่ครับ ซึ่งเครื่องมืออย่าง Snaptrude ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มนี้ได้ชัดเจนมากครับผม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะส่งผลต่อวงการสถาปัตยกรรมในระยะยาวเลยนะคะ ทีนี้ก็น่าคิดต่อไปนะคะว่า
ครับ
เมื่อข้อมูลไม่ได้เป็นแค่ผลลัพธ์ตอนท้ายแล้ว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือออกแบบที่มันโต้ตอบกับเราได้ตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้เลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติการสำรวจและพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในงานสถาปัตยกรรมในอนาคตไปได้อย่างไรอีกบ้าง